ว้าวเรามีของเล่นใหม่กันครับตัวนี้คือเจ้าเครื่องบิน เป็นเครื่องร่อนมีสีแดงและสีฟ้า เราได้สีแดงมาครับ เปิดสวิตช์ ว้าว นี่ครับ อ้าว มันไม่วิ่งอะครับนี่วิ่งแล้ว โอ้เท่มากๆมีเสียงมีไฟ เสียงดนตรี ตัวนี้คือเจ้าไอรอนแมน ที่โฟ สามารถเปิดหน้าได้ด้วยนะครับ โทนี่ สตาร์ค ตัวนี้คอกโคได้เอ้า เราต้องทำการใส่ถ่านให้เขาก่อน นี่ครับ โอ้ วิ่งอย่างเร็วนะครับ <laughs> ออกมา วิ่งเร็วมากครับ โอ้ <laughs> อย่างเท่เลยเจ้าไอ้เข้ตัวนี้เนี่ย นี่ ดูของเล่นอะไรต่อดูของเล่นแดนบ้างดีกว่านี่เจ้าเป็ดนะครับ โอเค